โอเค
เอาเอา วันมอ
เฮ้ย เจน ด้าไปกาด้ามันได้เข้ามา
แล้วดิ
ทำไมด้าไม่ได้เข้ามา
แล้วดิแล้วดิ
อ๋อ
อีเสียพันตาเจเจนก็ตายแล้ว
ด้าเดี๋ยวค่อยตาต่อไปก็ได้นะ โอเคนะ
โอเค เฮ้ยตา ตาต่อไปเล่นเล่นปืนดิ
อันนี้ใครเนี่ย ออติเมทใช่ไหม
ไม่ใช่ยอมแพ้ ไอ้เสียยศสามเป็นเออต่ำ เอา ไอ้เบงเดี๋ยวอีกข้า บ่
มาเลยครับพักพวกร่วมกวน
ได้เจอระดับระดับเรา
นี่ก็ไม่ได้เล่นพีบีนานกี่เดือนแล้วเนี่ย
โอ้ย
แต่การเล่นเล่นแต่การแต่การเอา
ให้เหยื่อเราบ้างสิ
ไม่มี เอา ก็
โอ้ <laughs> เดี๋ยว มีการรับเป็นหนึ่ง
ไม่ถนัดมีดนะ โอ้โห
โอเค มาเลย มาเลยกันพี่เส
Helmet protection.
เอาจริงครับเอาจริง
อย่ามาต่างผมบัดดีแล้ว
<laughs>
โอ้โห
ไอ้เสื้อดูมีดเรา
ผมเจ็บ
มามา
โอ้โหตายตาย
Chain Slugger. Chain Slugger.
โอ้ได้เลย
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง คุณด้าตัวไหนอะ
ตัวผู้ชาย
ด้าคนไหน ด้าคนไหนนี่
อ่าแล้ว ฝ่ายเราผู้ชายผู้ชายทั้งหมดเลยฝ่ายเราผู้หญิงหมดเลย
ด้าใส่หน้ากากสีขาวไหม
เราน่าจะมีเป็นด้าน
อ๋อเป็นด้าใช่สีขาวเนี่ยเรา
เหมือนเหมือนชื่อเหมือนชื่อเรา
เออด้าจัดการเราแล้ว
เยอะ
ด้าเราเลยใช่ไหมว่าเราตัวไหน
ระดับเราไม่ตายหรอก เอ็ม เอ็มจิตมาการ
มาเบิ้ลกันลากันเลย
เอา เฮ้ยเจนไอ้เจนเดี๋ยวไปเล่นปืนกันดีกว่าพวกนี้ไม่เล่น
ฮะ
เดี๋ยวไปเล่นปืนใช่ไหม
เล่นด่าน ด่านปืนอยากเล่นด่านปืน
ไม่อยากเล่นมีด
ด่านโกเดดันเตอร์เหรอ
ดันไม่เอาไอ้นั่นเถอะดันปืนธรรมดาพอ
โอ้ไม่ได้จับบีบีมาสามเดือนแล้ว
อุตส่าห์ได้ปืน
ใครฆ่า
อย่าโดนลงเขาไอ้โดนลบโดนลบโดนลบเอา
อ่า
เอาติด
Chain Slugger.
เอา
อุ๊
เขาบอม มีปลาหมากัน
มีดปลา มีดปลาเลยไงกูโจชัวมาแล้วนับกี่ครั้ง
แล้วฝ่ายเราดู
เกียร์
ฝ่ายโนฟันยากไง
Chain Slugger. Chain Slugger.
วัดล่าเอ้า
เดี๋ยวเราว่า
Chain Slugger. Headshot. Chain Slugger.
อ๋อ โอ้ โอ้ย ก๊อตเลยก๊อต
Slugger. Chain Slugger.
โอ้ยไอ้เด็กกลางไอ้สัตว์นะ
Chain Slugger. Chain Slugger. Chain Slugger.
โอ้โหโดนนี่ โอเคตอนนี้ได้ยี่สิบคิวไปนะแป๊บเดียวเลย ทำการเล่นเป็นเบอร์แบบกากานะครับ มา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  เออไปล่างหมดเลยทำไม อ่า เออ ทำไมพวกนี้มันหนี
ไม่ใช่ไม่เลยหลัง
เฮ้ยระวัง
Chain Slugger. Chain Slugger.
โอ้โห ยี่สิบคิวแล้ว
โอ้
เราหลังเจเราหลัง
เอา
ไอ้เบงหน้ากากหลุดเดียว
มาแล้วมาแล้ว
Chain Slugger. Chain Slugger. Chain Slugger.
หลังแม่ง
โอ้
จอหน้าหลังเหรอ
<laughs>
เมื่อกี้เดินไปไอ้เกณฑ์ครับ
เบเบ้ เจนันเตอร์
เออดันปืน เอามาเอเตอร์เอเตอร์กูนะ
ใช่ไหมด้า
เออมาเอเตอร์ก็ได้
เดี๋ยวได้ด้ามาอยู่กัน
Helmet protection.
เอเตอร์เอเตอร์เราถนัดหรอ
Chain Slugger.
ไอ้เบสมันหวดมากกว่าไอ้
Chain Slugger. Chain Slugger.
โอ้นี่ปั๊มนี่หว่าเกม
Headshot.
เปิดไว้แค่นี้
ว่าย โอ้
ฝ่ายโน้มาตัวเต็มหน่วยอะจะสู้ได้ไง
สุดยอด
มียาวหัวหน้าเนี่ย ฮะ
อะไรอุ้ยอุ้ยยานี้ยานี้ โอ๊ยยานี้ อ้าว
พอแล้วพอแล้วลอก ไอ้เรื่องแม่งโคตรเนียน เหี้ย
ไม่มีใครสนใจเลยวะ
ไอ้สัสเออเอามันมันมันไม่ลง เฮีย โอ้ยคิว
เออ
ยา
เหี้ย
ลงแล้วคิวสามสอง
Red team win.
เล่นดาบบนคนไหมล่ะ
ได้ปืนมา
เออ
ได้ปืนมา
ก็นี้นะครับ
เออเชนไอด้าเข้ามาเด้อ
อะไรอยู่คนฟังกันเองก็ได้มั้ง
ด้า ด้า
ครับงั้นขอ
ไม่เอาปั๊ม
ด้าเข้ามา
เล่นกันเองก็ได้ไม่ใช่ปั๊มไหม
เชนด้า
เฮียงั้นขอจะ
เฮ้ยเร็วอย่าเที่ยวอวดอยู่
<laughs>
ได้